Chapter 4 Hellfire Chapter นี้ก็ มาหาเรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง T ไวรัส เป็นไวรัสของ Umbrella ที่เขาผลิตขึ้นมาใหม่ ซึ่งเราจะถ้าในเนื้อเรื่องในเกมก็คือต้องไปเจอกับบอสธนาทอส แต่ก่อนหน้าที่เราจะไปเจอเราก็ต้องมาที่นี่ก่อน เพื่อมาหาเบาะแสแล้วก็รวม แล้วก็ไปที่ safe house ด้วย ผมเองก็จำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ สวัสดีเจ้าผี อ้าวเวรผี bug อีกโอเค เฮ้ยเก็บยากันไปหมดหรือยัง ยาเหลืออันนึงเฮ้ยเก็บดิเก็บ ขอร้องล่ะได้โปรดเก็บยาให้หน่อย โอ้ช่างแม่งไปละ ขึ้นค่อยๆขึ้นมา มึงค่อยๆเดินมาเดี๋ยวตกกันหมด เคลียร์ อันนี้ก็จะเป็นฉากที่นักดับเพลิงที่เขากำลัง จะไปเปิดวาล์วดับเพลิงแต่ดันโดนระเบิดซะก่อน เราต้องไปทางไฟนะฮะ จิบหาย เจอวิทย์อีกแล้ววิทยาศาสตร์ อีกแล้ว ต้องตรงไปงานนี้โดด โดดเท่านั้นที่ของโลกมันนั้นโดนไฟคลอกตายเฮ้ยขอโทษเพื่อน ตายไหมตายไหมขอตายเถอะเอ้ยตายไป แม่งมันยืนขวางทางเลยยืนน้ำหาอะไรเนี่ย โอเคตรงนี้เดี๋ยวเราเปิดประตูฮะมากดสวิตช์ สองห้องนี้ไม่มีหาอะไรเลย แต่ขอเปิดดูหน่อยแล้วกัน เผื่อมีพวกยา สโมเกอร์ด้านไหนซ้ายกว่า โอเคเราเร็วกว่า ดีที่เราถือ AK เราเลยฆ่าแป๊บเดียวตาย โอเคขึ้นไปชั้น2ตรงนี้ต้องมาปลดรหัสใช่ไหม ห้องนี้ กดสวิตช์
Hear that charger?
อ๋อ เดี๋ยวตัวนี้ผมก็ต้องกดตรงนี้ มาปลดรหัส เฮ้ยพ่อมาเหรอ พ่ออยู่ไหนชิบหายได้ พ่ออยู่ชั้น3พ่ออยู่ชั้น3พ่ออยู่ชั้น3โอเคโดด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 หนีโดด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 หนี ยิงพ่อยิงพ่อก่อนเห็นพ่ออยู่ อุ้ยพ่อมีตรงนี้เหรอโอ้โหอะไรอีกไอ้พวกเวนไอ้พวกเวนไอ้พวกเวนดีให้หมด เอาได้ไหมเอาได้ไหมเอาได้ไหมโอเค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 มีทางไปอยู่มีทางไปอยู่มีทางไปอยู่ โอเคโอเคโอเคขึ้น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 ได้สอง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  โอ้โหนอนกันหมดเลย
Ah, shit. Come on, come on, come on.
กูจะตายไปพวกมึงอะไรพวกผีบ้า ตายยัง ตายแล้ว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  เคลียร์เคลียร์เคลียร์
Let's go. On your feet. Let's go.
กู้คนก่อนกู้คน
Get up.
ก่อน
Get up.
โอ้
I should have learned.
แม่งเปิดมาเจอพ่อเลยเว้ย
Okay, this was a mistake.
2287อะไรอ้วนหวัดดี อ้วนหวัดดีอ้วน2287มันเปิดให้อยู่แล้วเหรอ โอเคเปิดให้อยู่แล้วก็แจ่มดี
Kid here.
รออะไรล่ะ ตรงนี้ไม่มีกระสุนเลย แต่เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เราเปิดห้องนี้ได้แล้วก็จริง แต่ว่าเราต้องไปที่ชั้นหนึ่ง
I hear a spitter.
เปิดประตูบานนี้ ตีหาพ่อมึงเหรอ ตรงนี้ต้องเดินผ่าน เปิดห้องนี้ เป็นห้อง อเนกประสงค์
First aid here.
ฮิวก่อนแล้วกัน เลือด48ไว้ใจไม่ได้ First Aid เรามีเยอะแยะไม่ต้องห่วง
All right, I'm back.
ห้องนี้ไม่ไป เคลียร์ เราต้องมาห้องนี้ก่อน เดี๋ยวก่อนมาห้องนี้เราต้องไปตรงนี้ก่อน เราเปิดไม่ได้ เราต้องไปที่ห้องไอ้เมื่อกี้ก่อน ผมก็ลืมเหมือนกัน ห้องนี้ เปิดสวิตช์โอเค เปิดมาเปิดกลับโอ้ยผีแตกผีแตก ผีแตกผีแตก เคลียร์หมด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  ไปห้องนี้ ห้องนี้เปิดไม่ได้เหรอ ห้องนี้มันเปิดไม่ได้เหมือนเราไม่มีกุญแจ ผมขอคิดแป๊บนึงอ๋อโอเคผมนึกออกละ ผมลืมเก็บไอ้กุญแจสีทอง ผมก็เลยงงเอ๊ะมันเปิดไม่ได้เพราะอะไรผมลืมกุญแจเก็บกุญแจสีทองระวัง Spitter ด้วย เปิดเก็บแจทอง โอเค เราน่าจะไปห้องนี้ได้ละ สวัสดีเจ้าผี เอากล่องลงไปแล้วทำการลงอย่างนี้ แล้วก็ทำการลงแบบนี้เก็บนี้แบบนี้แบบนี้อย่าโดนไฟเด็ดขาด เดี๋ยวเจ็บ เราต้องมาทะลุตรงห้องนี้ เพื่อออกไป ก่อนอื่นเราต้องมาจุด generator ตรงนี้ แน่นอนว่าผีแตกแน่นอน เล่นอะไร เล่น Resident Evil Resident Evil ภาค Open Break ครับ แต่ว่าเป็นเวอร์ชัน Left 4 Dead ชิบหายแล้วแพ้ผีแตก โอ้ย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 เดี๋ยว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  ตอนนี้มาเก็บกุญแจก่อน เก็บแจ เก็บกุญแจแล้วออกตรงประตูสีขาวเมื่อกี้นี้ ผีเยอะซะเหลือเกินตรงนี้ เคลียร์ให้หมดตบผี ผลักประตูตบผีผลักประตูตบผี เคลียร์ให้หมด ไปชั้น2ห้องออฟฟิศมันด้วยไปชั้น2ห้องออฟฟิศ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนไฟโดนไฟ ขึ้นทางนี้ดีกว่า ทางลัดทางลัด ขึ้นทางลัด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 เร็วกว่า โอเค ทางนี้ใกล้กว่า ระวังตัวด้วย จะโดนบีจำแกปิดประตูก่อน save ไปก่อน รอ AI มันขึ้นมาให้หมด เวละตรงนี้ ตีก่อน ตรงนี้มี Spitter ยิงทะลุประตู มันคือ signature ของ Left 4 Dead ลืมเก็บอะไรเปล่า เอ๊ะ โอ้ ชิบหาย ลืมเก็บ อ๋อ ไม่ใช่ไปทางนี้ ไปชั้น3ไปเอาเพชรแดง ปิดประตูหาพ่อมึงเหรอ ไปเอาเพชรแดง ชั้น3โอเค เพชรแดง เพชรแดง ฮิวพี่เพื่อนก่อน มึงขึ้นมาก่อน ไอเอลิส เพราะ first aid กูมี เพราะว่า first aid มี12บ้อง
What the hell?
โอเค
Real good. Sounds like one of them smoking.
เก็บ First Aid เอาเดี๋ยวเก็บไม่ได้เดี๋ยวกันเก็บไม่ได้โอเคเก็บได้ละ ชิบหาย Smoker มาซ้ายหรือขวา ขวาไม่น่ามี โอเคลงไปชั้น2กูติดไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วมึงเกะกะจะเลยกันไอ้พวกบ้า เปิดประตู ก่อนจะไปจุด generator เคลียร์ไอผีร้องไห้ให้หมด มันนั้นตายหาแน่มี hunter อยู่ด้านนอกอีกตัวหนึ่ง ไอชิบหาย เอาตัวนี้ก่อนมา
The witch off!
จุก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 เอาดิจุก เออ
Witch coming! Witch coming!
วุ่นวายแล้วไง
Long shots.
อ้าวตายหาไปแล้ว ไอชิบหาย เฮ้ยมันมาด้านนี้มาด้านนี้มาด้านนี้ รถ เดือนมีใบชุบไหมใบชุบมีอีกไหม
First aid.
ใบชุบหมดชิบหายละ เฮ้ยเหมือนด้านล่างจะมีใบชุบมีไหมใบชุบสักใบ ขอใบชุบหน่อย ได้โปรดขอใบชุบหน่อยโอ้โห อุ้ยไม่ใช่มึง
Leave that witch alone?
ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง กูไม่ได้เรียกมึง เปิดประตูก่อน
It's about to get serious.
ไม่ใช่มึงอ่ะ วิทย์อยู่หลังโซฟาระวังตัวด้วย ให้ไอ้มันเคลียร์ไป เอาแล้วไงเปิดประตูเร็วๆดิเหี้ยด้านนอกมีพ่ออยู่แล้วเรา ประตูเปิดแล้วอย่าเพิ่งรีบเปิดเคลียร์ไอ้ผีเวรพวกนี้ออกให้หมด เอาระเบิดนี้ไปแดกเอาระเบิดนี้ไปแดกไปไหนก็ไป ออกมาเจอพ่อแน่รับรองระวังตัวด้วยพ่อมันอยู่ข้างนอกว่างไประเบิดสวยๆขึ้นชั้นบน ขึ้นชั้นบนป้องกันตัว พ่อมาเยอะแน่งานนี้ สารพัดพ่อเลยอะ พ่อไม่ตายเว้ยพ่อไม่ตาย พ่อยังไม่ตาย พ่อตกแล้วพ่อตก พ่อตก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  อุ้ยไปหิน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 โอเคโอเคโอเคเคลียร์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  โอ้ ช่วยเพื่อนกันอย่างน้อยสักหนึ่งคนก็ยังดี
Sounds like a witch.
ไม่ต้องไปโดน Smoker มารัด
Hell, I don't know.
One of you fine gentlemen
เอาเลยตอนนี้ฮิวเต็มที่ แต่กูไม่มี definition กูขอโทษ
Healing!
Oh yeah. Oh yeah.
เก็บไป ออกมาได้แล้ว safe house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  อยู่ไหนวะ เว้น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  ตบด้วยกระบอง
If I did this, I
ออกมาแม่งก็ยังเจอ Witch อีกเลยอีกเวนเอ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหนหิวก่อนหิวกัน
Let me heal you.
หิวก่อนหิวก่อน
Oh yeah, that's what
โอเคเดี๋ยวกูไปเอาใบฮิวแป๊บหนึ่งสวัสดีเพื่อน อุ้ย Smoker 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 ไม่ต้องสนใจ อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไร ปิดประตู จบ chapter
That was way, way too close.
โอ้โห
Keep your eyes peeled. I hear a charger.
จบ chapter